สวัสดีค่ะ ชื่อครูสุมัทนาอ่องจำปาค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าครูหญิง โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ระยองค่ะ ตอนนี้สอนวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ ในระดับชั้นม สอง ม สี่ และก็ม หก ค่ะ โครงการนี้ค่อนข้างจะเป็นการอบรมที่เข้มข้นนะคะ โครงการนี้ค่ะจะให้คุณครูอบรมออนไลน์ก่อน ซึ่งเราจะได้เตรียมพื้นฐานแล้วก็เนื้อหามันค่อนข้างครอบคลุม สามารถติดตามวิทยากรแล้วก็แบบเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้นค่ะชอบวิทยากรทุกท่านเลยนะคะ ซึ่งวิทยากรที่มาในวันนี้นอกจากจะเป็นแบบเออด็อกเตอร์ศาสตราจารย์แล้ว ท่านก็ยังจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่น่าสนใจด้วยค่ะ การอบรมรอบนี้นะคะ นอกจากวิทยากรท่านจะให้ความรู้เราด้วยค่ะ อาจารย์ท่านก็ยังให้ใบงานใบกิจกรรมใบความรู้ ซึ่งเราสามารถเอาไปปรับและก็ประยุกต์ใช้กับนักเรียนในห้องเรียนได้ค่ะทำให้เรามีกิจกรรมที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น และก็ได้รับแอปพลิเคชันใหม่ๆ จากที่อาจารย์แนะนำในห้องเรียนในวันนี้ค่ะ เพื่อพัฒนาให้ครูเนี่ยมีความรู้และก็ประสบการณ์ และก็นำมาใช้ต่อยอดในโรงเรียน ข้อเสนอแนะในการอบรมครั้งนี้นะคะ อยากให้ EEC ค่ะ ช่วยจัดกิจกรรมดีๆสำหรับนักเรียนด้วย เพื่อให้เด็กได้มีกิจกรรมดีๆ แล้วก็ได้เจอท่านวิทยากรที่มีทั้งความรู้ มีทั้งกิจกรรมที่หลากหลาย ไม่ใช่แค่เฉพาะในโรงเรียนกับคุณครูอย่างเราอะค่ะ